อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่ยะมาแนะนำเมนู ผัดไทยเส้นจันท์นะคะของร้านตะกงแกงนั่นเองค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะ เมื่อก่อนตอนพี่ยะเคยมากินนะคะพี่ยะรู้สึกว่ามันอร่อยมากนะคะ ก็คือสั่งเพิ่มมาอีกหนึ่งจานนั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้ด้วยความที่อยากกินนะคะ ก็แวะเข้ามาที่ร้านนะคะ แล้วก็สั่งเป็นเมนูผัดไทยเส้นจันท์เหมือนเดิมเลยค่ะ แต่รู้สึกว่ารอบนี้นะคะ เขาน่าจะเปลี่ยนแม่ครัวหรือว่าเชฟหรือเปล่านะคะ ก็คือรู้สึกว่าผัดไทยเนี่ยจะแบบแฉะๆนิดนึงนะคะ แต่ก็โอเคอยู่นะคะ ยังกินได้นะคะ เพราะว่าส่วนตัวพี่จะชอบผัดไทยที่แบบแห้งๆนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนี่นะคะ เราก็มากินกันเลยค่ะ ซึ่งหน้าร้านนะคะก็ตั้งอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลานั่นเองค่ะ ใครแวะไปผ่านมาก็เข้ามานั่งในร้านได้นะคะ ร้านเขาน่านั่งมาก